สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นคลิปที่ 5 แล้วนะครับของประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม กับบาย Khitlenlen นะครับติดตามบาย Khitlenlen นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับห้อง Khitlenlen นะครับผม ก็เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษครับก็มาดูกันเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่ 9 นะครับ 9 ธันวาคมนะครับ 9 ธันวาคมกับสูตรเด่นบนชอบมาร้อยนะครับ ก็สูตรนี้ก็คัดจากที่โพสต์ในกลุ่มปิดนะครับใน Facebook นะครับก็คัดมาก็ลงไว้ตั้งแต่วันที่ 15 ครับ 15 พยนะครับสูตรก็ยังเดินดีอยู่นะครับก็ เลยอยากจะขออนุญาตมานำเสนอต่อเนื่องครับท่านสมาชิกจะได้ดูต่อเนื่องไปนะครับ สูตรนี้เองนะครับ งวดที่แล้วนะครับเดี๋ยวไว้ Khitlenlen ขอเลื่อนไปเลยนะครับ เลขที่ให้นะครับ เลขที่ให้ก็คือนะครับ8 0นะครับ เลขที่ออกนะครับก็คือ069นะครับก็ยังรักษาสถิติไว้ดีครับสำหรับเด่นบนชอบมาร้อยนะครับงวดที่แล้วก็เข้าที่0นะครับ ออก069ก็ถูกไปนะครับก็เป็นงวดที่16แล้วนะครับ คราวที่แล้วนะครับไว้ Khitlenlen ก็ได้บอกไว้นะครับสูตรมันเริ่มแก่แล้วนะครับก็ให้ท่านนะครับได้ไปดูเป็นแนวทางพิจารณานะครับผมว่าจะ ไงได้นะครับสูตรจะเดินต่อไหมนะครับเราก็มาลุ้นกัน ในงวดถัดมานะครับ งวดนี้นะครับ หลายๆท่านได้คอมเมนต์ไว้นะครับว่า อยากจะทราบที่มาของสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ บาย Khitlenlen เองก็เลยต้องขออนุญาตนะครับได้อธิบายนะครับที่มาของสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้จะเป็นการอธิบายสูตรแบบย่อๆไปเลยนะครับเอาแบบย่อๆนะครับ มาดูนะครับเราเอาผลของการออกรางวัลนะครับมาใช้นะครับอันนี้รางวัลที่1นะครับ เลขท้าย2ตัว หมุนครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับ งวดที่แล้วนะครับที่เราคำนวณได้ก็คือ1กับ7นะครับมาบวกกันได้8นะครับ พอได้8แล้วก็เพิ่มแต้มนะครับเพิ่มแต้มไปอีก2แต้ม นะครับอันนี้1กับ7ได้8เพิ่มแต้มไป2แต้มก็เป็น8 0นะครับก็เลขที่เข้าก็คือ0นะครับ มาดูครับงวดที่แล้วเราคำนวณมีรูปแบบการคำนวณเป็นบวกกันแต่จริงๆแล้วนะครับในสูตรนี้เองนะครับ เอาเป็นแบบอย่างง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องคำนวณซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็ใช้นะครับ กลุ่มนี้เลยครับ ขอเปลี่ยนปากกาก่อนนะครับขอโทษที ใช้10หน่วยนะครับ10หน่วยของค2นะครับ บวกกับ110นะครับ ของค3นะครับก็เอานี้ชุดนี้บวกกันเลยก็ได้ครับ ที่ใบ khitlenlen ต้องทำแยกไว้ให้นะครับก็ คราวที่แล้วนะครับเนื่องจากสูตรมันมีสูตรเดินคู่ขนานนะครับเลยต้องทำแยกไว้นะครับ ใช้แต้มชุดนี้ครับบวกกันเลยก็ได้ครับ2บวก4เป็น6นะครับ เป็น6 6บวก7นะครับ เป็น3นะครับ3บวก5เป็น8ครับเป็นที่มาของ8แต้มนี่แหละครับ เดิมทีใบ khitlenlen เอาตัวนี้บวกกันนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้บวกกันนะครับ สองตัวบวกกันอันนี้4บวก4บวก7ได้1 2บวก5ได้7นะครับแล้วก็มาบวกกัน1กับ7นะครับ แต่สูตรคู่ขนานตอนนี้ก็หลุดไป3งวดแล้วก็เลยขออนุญาตยกไปเลยนะครับลบไป ก็ใช้เป็นตัวนี้ไปเลยนะครับ2บวก4บวก7บวก5นะครับอ่ะเรามาดูงวดนี้กันครับว่าที่เราเคยคำนวณทิ้งกันไว้แล้วนะครับจริงๆแล้วนะครับ ใช้งวดก่อนหน้านะครับ1งวดนะครับ นี่27นะครับพอ27แล้ว บวกกันได้8นะครับ นี่บวกกันนะครับได้8เพิ่มแต้มไป2แต้ม2แต้มครับ ก็ได้เป็น80นะครับเลขที่เข้านะครับ เลขที่เข้าคือ0ครับ มาเข้าที่นี่นะครับ ใช้ก่อนหน้า1งวดนะครับใช้ก่อนหน้า1งวด นะครับ มีหลายท่านได้ขอมานะครับขอให้อธิบายสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายคิดเลยขออธิบายสูตรแบบคิดแบบง่ายเลยนะครับจะดีกว่านะครับ ท่านจะได้ไม่ซับซ้อนนะครับ ใช้แต้ม10หน่วยนะครับของค2ไปรวมกับหลักร้อยหลัก10ของค3นะครับ ตัดกล่องนี้เลยนะครับ ก็เป็น4บวก0ครับ แล้วก็ได้0นะครับไม่ใช่ได้4ครับขอโทษครับได้4 4บวก9บวก5เป็น9ครับ9บวก7 16ใช้แค่หลักหน่วยมันนะครับก็ได้6ครับงวดนี้ ได้6ก็เอา6มาตั้งไว้เลยครับ เอา6มาตั้งไว้นะครับ6นะครับ6มาตั้งนะครับกระดาษมันสุดแล้วครับต้องขอโทษที6นะครับก็มาตั้งไว้ที่6นี้นะครับ เพิ่มแต้มไป2แต้มครับ เป็น8ครับ เป็น8นะครับเป็น6 8เท่ากับนะครับ รอครับรอเช่นเดิมครับ รอนะครับ ว่าจะเดินต่อไหมนะครับ สำหรับสูตรของ เด่นบนชอบมาร้อยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับว่าจะเป็นงวดที่17ไหมนะครับนี่เข้าไปแล้ว16งวดนะครับงวดที่17ยังจะเดิน ถ้าเข้านะครับ จะเข้าตัวเด่นที่ชอบไหมนะครับก็เรามารอลุ้นกันครับสำหรับวันที่16ธันวาคมนะครับอันนี้สำหรับสูตรเด่นบนชอบมาร้อยนะครับงวดนี้ให้นะครับคำนวณได้6นะครับ เพิ่มแต้มไป2แต้มก็เป็น8นะครับ6กับ8นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็คือ ควบคู่ด้วยหลักร้อยบนนะครับควบคู่ด้วยหลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบนเองในชุดนี้นะครับ งวดเลขที่เข้านะครับก็คือสูตรเดียวกันนั่นแหละครับสูตรเดียวกันนะครับ ก็เลขที่ออกเมื่องวดที่แล้วนะครับก็เป็น0นะครับ6 9นะครับก็เป็นงวดที่13นะครับ ก็เดินทางต่อครับสูตรนี้นะครับท่านใดสนใจก็ ลองแกะสูตรดูพิจารณาสูตรดูนะครับทำสูตรย้อนหลังดูนะครับ ในเข้าที่0นะครับ แล้วก็พิจารณาถ้าเดินดีก็ นำไปใช้ได้เลยครับสูตรนี้นะครับ แต่ก็ระวังนะครับสูตรก็มีวันตายนะครับ ก็เข้าศูนย์นะครับงวดนี้นะครับที่เราคำนวณได้เมื่อสักครู่แหละครับก็คือ6นะครับ6เป็นตัวตั้งนะครับอันนี้ก็เท่ากับ6นะครับ5บวก1หรือตัวนั้นเหมือนกันครับสูตรเดียวกัน ก็ได้6นะครับ6เพิ่มแต้มไป2แต้มนะครับเป็น8เพิ่มแต้มไป5แต้มนะครับจาก8นะครับ ก็จะได้เป็น3นะครับ งวดนี้นะครับหลักร้อยบนนะครับเราให้ที่6 8 3นะครับ6 8 3ดูนะครับว่าสูตรชุดนี้ยังจะเดินต่อดีไหมนะครับ บาย khitlenlen เองก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเช่นเดิมนะครับ สำหรับ เด่นบนชอบมาร้อยแล้วก็หลักร้อยบน3ตัวมาตัวนะครับงวดนี้ให้เด่นบนที่6กับ8นะครับเด่นบนให้6กับ8ในสำหรับสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้ ส่วนหลักร้อยบนนะครับให้ที่6 8 3นะครับ6 8 3จะเดินทางต่อไหมในงวดที่14ก็วันที่16ธันวาครับก็มารอลุ้นกันสำหรับคลิปนี้บาย khitlenlen ก็ต้องขออนุญาตนะครับขอขอบคุณท่านสมาชิกครับที่ให้การติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับ